เขาอะค่ะเป็นตัวสุดท้ายในคอก
มาร์คเขาอะครับไม่สวยเหมือนหัวเถิกข้างหนึ่งนะฮะ
ชอบมากพ่อน่าจะเป็นคนตลก
ความฝันของเขามีเพียงอย่างเดียวคืออยากอยู่บ้านเลี้ยงหมา
เราตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านเลี้ยงหมาจริงๆแต่ว่าเป็นหมาปีศาจในบางครั้ง
เลี้ยงหมาจริงๆ เป็นหมาในฝันนะฮะฝันร้าย
ฝันร้าย
พ่อคุณแม่เขาตลกนะ น้องปูเสฉวน โอ้ยคอปวดคอโอ้ยคอของฉันคอของฉันกิโลคะเนี่ย
เกือบ40ครับ
โอ้โหคุณพี่1 2 3ไป สวัสดีกับเจ้า ตอนนี้จันจีมาแอวเหนือนะจ้ากับเจ้า โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> มาแอวเหนือที่นี่เลยนะคะ Petmart Fair ครั้งที่ 6 นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ กิจกรรมอะไรมากมายที่เกิดขึ้นในงานนี้บ้างค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเดินในงานนะคะ เราไปพบกับนโปะมัมมัม ไปกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับกิจกรรมดีๆจากเจอไฮและนบ
เจอไฮ น้องปอ มามัมเก่งมาก มัมมัม เอาดั
เร็ว
งๆเย้
ร้องดังๆร้องดังๆ
และตอนนี้นะคะจินจิก็อยู่กับนกโป๊ะมัมมัมและคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาร์มครับแล้วก็เดียครับ
เดียค่ะ
ไงบ้างวันนี้นกโปะมาทำอะไรคะ
วันนี้น้องโปะก็มาโชว์ตัวนะฮะโชว์ความสามารถพิเศษบนเวทีครับผม
เป็นไงบ้างคะมาเจอพบปะแฟนๆ
น้องโปะน่าจะชินครับแต่ว่าพวกเราน่ะตื่นเต้นที่รู้สึกว่า
ตื่นเต้นเหรอ
ไม่เคยรู้ว่าเชียงใหม่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมเรามาทำอะไรกับเจอไฮ
เรามากับ Jerhigh ด้วยสินค้าตัวนี้ค่ะ
ใช่นี่เลย
นั่นก็คือขนมจากแมลงนั่นเอง
ใช่เจอไฮสติ๊กนะคะเป็น insect protein นั่นเองเป็นตัวใหม่ แล้วซองรู้ไหมเขาทำแบบรีไซเคิลได้ 100% ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นเทรนด์น้องเคยทานผลิตภัณฑ์จากแมลงไหม
ยังไม่เคยเลยใช่อันนี้อันแรก
อันนี้เอาจริงๆคือตัวนี้ตัวแรกแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวเขากินนี่นะนโปะชอบนะฮะ
นกโปะชอบมาก
ปัง
โอ๊ยตายแล้วตายตาย
ปัง
ตายตาย
พื้นที่ไม่พอฮะตายไม่ได้
โอ้ ตายแบบ
กินได้
ปลอดภัย
อะไรประมาณนี้ฮะที่เขายอมทำ
จริงๆนกโปะเนี่ยมีถิ่นฐานมาจากที่ไหนคะเขาหยอก
กำเนิดที่สายไหมไหม
เออใช่สายไหม
สายไหม ไปรับมาจากสายไหมอะคะ
ไปรับมาจากสายไหมแต่ว่า
เขาอะค่ะเป็นตัวสุดท้ายในคอกที่แบบไม่มีใครรับ
ไม่มีใครรับเขา
เพราะว่า มาร์คเขาอะครับไม่สวยเหมือนหัวเถิกข้างหนึ่งนะฮะ
ชอบมากพ่อน่าจะเป็นคนตลกตัวเธอ
แต่แม่เขาหัวเถิกทั้งหัว
แล้วทำไมเราถึงโอเคเอาก็ได้ตัวสุดท้ายแล้ว
จริงๆดูน้องหมามาหลายบ้านแล้วแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจฟันธงแต่วันนั้นนะเจอตอนเย็นตอนค่ำไปดูแล้วก็บอกเขาว่าเอาเลยเป็นความฝันของเขาความฝันของเขามีเพียงอย่างเดียวคืออยากอยู่บ้านเลี้ยงหมา
แล้วตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านเลี้ยงหมาจริงๆแต่ว่าเป็นหมาปีศาจในบางครั้ง
จริงๆ เป็นหมาในฝันนะฮะฝันร้าย
หมาในฝันร้าย
ฝันละ พ่อคุณแม่เขาตลกนะ แล้วตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
1 ขวบ 4 เดือนฮะ
1 ขวบ 4 เดือนมีแฟนยัง
มีคนคุยแล้วกันฮะ
มีคนคุย
มีเป็นคนคุยฮะ
แล้วคิดว่าจะได้ลงเอยกันไหมคะ
ลงเอยครับเพราะว่าเก็บน้ำเชื้อเรียบร้อย
ตอนนี้จีมีอยู่3 ตัวแต่ถ้าสมมติคลอดมาก็ทักมาได้เผื่อ เราจะได้มีนบโปจูเนียร์ แล้วทุกวันนี้เราเลี้ยงเขายังไงบ้างคะที่บ้าน
คือเมื่อก่อนนะคะจะมีพาเดินเล่นตอนเช้าแต่เหมือนช่วงเนี้ยพอแบบเวลาเขารวนเนาะคะพออยู่ด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราอยู่กับเขาแบบพ่อกับแม่อยู่ในห้องเขาจะไม่ยอมนอน
ทำไมอ่ะ
จะเดินมาเช็คฮะสมมติอันนี้ไปล้างจานก็จะเดินไปเช็คว่าเอ๊ะ ทำอะไรอะ
อืม
ไปเข้าห้องน้ำก็จะ ทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เอออ๋อเอออ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่เขาจะไม่นอนแบบสนิทนะครับ
่
คือจนกว่าพ่อแม่จะนอน
ใช่แล้วปกติแบบเราก็นอนดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เขานอนน้อย
ใช่
เนาะก็กลายเป็นนบโปะนอนน้อย
ก็เลย ใช่ครับ
น้อยเราก็เลยต้องหนีไปเที่ยวกันสองคนแล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียว
เพื่อให้เขาได้นอนเต็มที่
หรอ
ใช่แปลกไหมฮะ
แล้วเขาไม่โวยวายไม่บ่นเหรอ
ไม่โวยวายครับ
ใช่ค่ะ
ประหลาดมากของจีคือถ้าเที่ยวก็คือกรี๊ดเลยอ่ะเออทำไมต้องชื่อนบโปะ
นโปะถูกตั้งมาล่วงหน้า1 ปีเลยครับพอรับมาก็เอาเลยต้องเป็นตัวนี้อะไรอย่างนี้
ต้องนบโปะ
แต่ว่าตอนแรกเราตั้งชื่อไว้เราแบบไม่ได้ดูเนาะค่ะว่าชื่อมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ มันแปลว่าสูงครับ สูงชะลูดสูงผอม
ก็สูงนะสูงแนวนอน
ถ้ายกตัวขึ้นก็อันนี้ก็สูงอยู่
ก็สูง 180อยู่นะ แล้วก็คือที่ทำให้เขาโด่งดังในโลก TikTok นั่นก็คือ
เพลง
การที่คุณพ่อทำเพลงขึ้นมา
จริงๆอะเราร้องเพลงนี้กันมานานมากแล้วครับ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอเดาว่าต้องเป็นคุณพ่อที่เริ่มร้องก่อน
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เป็นคุณแม่ฮะ
หรอ
แต่คือพื้นฐานมันไม่ได้มาเป็นแบบทำนองขนาดนี้นะคะแต่ตอนเนี้ยเราก็ลืม
เนื้อเพลงแรก
มันคือการเอาคำชมมาเรียงกันเฉยๆครับนโปะหม่ำหม่ำก็คือนโปะหม่ำอยู่
ประมาณไหนประมาณ
ถ้าเกิดเขาหม่ำอยู่เราก็จะชมว่านโปะหม่ำหม่ำหม่ำ good boy
Goodbye อ่ะ
good boy หม่ำหม่ำหม่ำเก่งมากคือมันก็เอาคำชมมาเรียงเฉยๆ
ใช่คือ feel เหมือนสั่งพอเขาทำก็ชม
แต่พอเวลาผ่านไปก็คือถ้าไม่ร้องอ่ะก็คือจะไม่ยอมกิน
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ฮะแต่ว่ากินง่ายขึ้นฮะตอนนี้
ก็ต้องลอง กินง่ายขึ้นแต่คุณพ่อก็คือด้วยความที่มันไวรัลเราก็เลยทำเพลง
ใช่ฮะเราก็พยายามจับจุดว่าทำไงต่อดีให้มันไปได้เราก็ทำงานเป็นด้านนี้อยู่แล้วฮะทำดนตรีอยู่แล้วก็เลยแบบ
ดนตรีอยู่แล้ว
ทำซะเลย
มีคนขอซื้อบ้างไหมคะเพลง
ลิขสิทธิ์ถูกจดอย่างถูกต้องหมดแล้วฮะใช
จริงเหรอมีจดแล้วใช่ไหมคะ
่ ใช่ครับเพราะว่าปล่อยกับ distributor ก็เลยแบบว่ามีคนดูแลให้ใช่ครับ
แล้วจะมีเพลงใหม่ยัง
ตอนนี้คิดว่ายัง
เพลงสงกรานต์เพลง
เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เกิดขึ้นจริงอะครับถ้าเกิดเราทำเพลงใหม่มันจะกลายเป็นการเค้นแบบมันจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน
มันจะไม่เรียว
ใช่ใช่ใช่
แกล้งตีค่ะเขาจะเห่า
ใช่ครับอยากลองไหมฮะ แต่ถ้าเกิดโอย
โอเค
ใช่ฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนรักกันก็จะมารักด้วย
ไหนไหนรักกันให้ดูได้ไหมคะ
เรารักกันให้ดูเหรอรักจังเลย
รักจังเล
รักจังเลยรักคนนี้จังเลย
ย
อะไรอย่างนี้ฮะเวลารักกั้น
โอ เขาเป็นหมาที่ควรจะเกิดมาอยู่บ้านหลังนี้จริงๆเขาแบบ reaction หมดทุกอย่างเลยอ่ะน่ารักจังเลยแล้วมีอะไรที่เขาไม่ชอบอีก
ไม่ชอบหมาหน้าย่นทุกชนิดเลยครับแบบ
อ๋อมีสายพันธุ์ที่เขาไม่ชอบ
ห้ามเด็ดขาด
French อะไรอย่างงี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะ
ทำไมอะครับใครทำอะไรลูกเหรอครับ
เขาชอบชิสุมากเวลาไปงานน้องหมาที่น้องหมาเยอะๆแทนที่เขาจะได้อยู่กับแก๊งคอกกี้เขาต้องไปอยู่กับแก๊งชิสุตลกมากเลยเพื่อนคนแรกในชีวิตเขาคือชิสุแล้วแบบเลี้ยงมาด้วยกัน
โอ้เข้าใจแล้วกับแมวเป็นไงปะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
วิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าไม่เคยเจอกัน
ไม่ได้ครับ
หรอตามนกโปะได้ที่ไหนบ้างน่าจะมี
ตอนนี้นปโปะมีช่องทางทั้ง TikTok Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ฮะช่อง Stay with Noppo ครับผม
คุณพ่อทำเพลงอะไรคะปกติ
อ๋อ ผมมีวงดนตรีของตัวเองฮะชื่อวง
ชื่อวงอะไรคะ
2021 Ocean White ครับผมเป็นวงดนตรีแนว City Pop เป็นยุค 80 ฮะช่อง YouTube หรือว่า Spotify Streaming ฟังเพลงทุกช่องทางเลยฮะชื่อช่อง 2021 Ocean White ครับผม
ได้เลย
2021 Ocean White
ชื่อทองหล่อค่ะ
แต่เราอยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
วะ <laughs> ให้คะแนนความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้น้อง100เลยค่ะ น้องน่ารักมาก ที่บ้านเลี้ยงเยอะเหมือนกัน7ตัว แต่ว่าอันนี้ก็คือตัวโปรดใช่ เพราะว่าทุกอย่างซื้อให้ทองหล่อคนเดียวหมดเลย
ว้าย
ชื่อมัฟฟินค่ะ
คะแนนให้กี่คะแนน
11เลยค่ะน่ารัก
ให้ 11คนอื่นเขาให้100คะแนนเราให้แค่11เองเหรอ
เอานั่นร้านเลยค่ะ คือแมวส้มตัวอื่นมันจะดื้อใช่ไหมคะ ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
แมวส้มจิก็น่ารักเหมือนกัน <laughs> เราจะขิงเขาทำไมเขาหลับอยู่ไม่อยากกวนลูกเขาลูกชื่ออะไรคะ
ชื่อทัฟเฟิลค่ะ
ทรัฟเฟิลคะแนนความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้10เต็มเลย
10เต็ม
เป็นแมวที่ไม่ค่อยดื้อค่ะ แล้วก็ขี้อ้อนนิดนึง
ไม่ดื้อเลย
ชื่อก้อนเมฆค่ะ
ก้อนเมฆความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้ล้านเลยค่ะ
ให้อู้ยสู้กันสุดฤทธิ์ นัดกับพี่โป่งเอาไว้ พี่โป่งอยู่ไหนเดินตามหาทั้งงานเลยค่ะ Petmart Fair 2024 ต้องเจอพี่โป่งเท่านั้น น้องหลัง ไม่อยู่กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวอ๋ออยู่ไหนอุ้ยเห็นกล้องมาอยู่ตรงนั้นแล้ว กล้องใหญ่ขนาดนั้น เห็นพี่โป่งไหมคะ เห็นพี่โป่งไหมคะ พี่โป่งอยู่นี่ พี่โป่งอยู่นี่เจอพี่โป่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
Good morning ค่ะ Good morning
เจอกันอีกแล้วเจอทุกปีดี
หนูจะมาขนของฟรีที่นี่หยอกหยอกวันนี้จะมาช้อปปิ้งนะคะ งาน Petmart Fair 2024 ครั้งที่ 2 แล้วเนาะ
ใช่
งานปีนี้เป็นไงบ้างคะพี่โบ
ครั้งที่ 6
ฮะ ถามเรื่องงาน Petmart Fair 2024 ครั้งที่
ค่ะ
6 ดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะพี่
ปีนี้คึกคัก
โป่ง ธีมเป็นมินิมอล
ใช่
มินิมอลไหมคะ
มินิมอล
มินิมาร์ท ปีนี้มีบูธถ่ายรูปด้วย
ใช่เพราะว่าปีนี้อยากจะให้มีความรู้สึกว่ามันมีธีมที่เป็นอบอุ่นคนที่รักสัตว์เข้ามาแล้วได้รูปที่แบบที่สวยงามกลับไป
โอ้ยมีกล่องสุ่มด้วยเป็นน้องแมว
ได้กล่องสุ่มใช่
โอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นน่ารักมาก
ใช่ น่ารักไหม
น่ารักมากเลยก็ถูกใจคนรักแมวเนอะ
ใช่ใช่
เข้าไปถ่ายรูปกันหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ใช่
ดูแต่งตัววัยรุ่นมาก ก็ใช่ไง พอมีคำว่าอยู่แล้วมันไม่จริงค่ะ
ถ่ายรูปกัน
สามารถฟาดให้ตีให้ตายได้ค่ะ ไอ้ชื่ออะไรโอ้ย
ชื่อพริกไทยกับขิงขิง
อายุเท่าไหร่คะพริกไทยกับขิงชี
พริกไทย 5 ปี
รูจมูก
ขิงขิง 2 ปี
เหมือนรูจมูกใหญ่แบบ extra
ตัวนี้พริกไทยจ้ะ
ไอ้จมูกใหญ่แบบ
ตัวใหญ่
extra
ชื่อว่าพันเล็กอุ้มได้จ้ะอุ้มได้
เชอโอ้ยบรรทุกน้ำแกง อ่ะพี่ปองอันหนึ่งอาจารย์ไหม
จ้า
ของที่เพชรมาดแฟร์เยอะเหมือนเดิมเหมือนในร้าน
ใช่ดูทรายดิหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งอุ้ยหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ซื้อกลับกรุงเทพไหม
ส่งกลับกรุงเทพให้หนูได้ไหมอ่ะ
ได้มีไปรษณีย์ส่งฟรี
แน่นอนหนูต้องซื้อ
เขาบ๊ายบาย
แมวพี่โออือเป็นกะละมังเลยค่ะพี่โป่งรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของน้องแมวจะเยอะ
เยอะมากขึ้น
เยอะมาก
แล้วปีนี้ก็บูธก็เยอะขึ้น
มันก็จะมีโซนขายของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขายสัตว์เลี้ยงแหละ
ใช่ขายสัตว์เลี้ยงแล้วจ้ะ
คือสามารถ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีโซน exotic
exotic ก็มี
จะมีน้องงูมีน้องนกจ้ะ
อุ้ยโอ้ยนกฮูกของจริงไหมนั่นน่ะ
จ้ะ หรือแจ็ครัสเซล
ใช่ของจริงไหมอุ้ยเจ๊กเล็กมีคิ้ว
เอ๊ะมีคิ้วอันเดียวอ่ะทำไมมาอันเดียวอ่ะ
ทำไมคิ้ว น้องปูเสฉวนปูเสฉวนอยู่ได้กี่ปีอะคะ
40 ถึง 50 ปีเลยครับผม
ฮะหรอ
พวกนี้ก็อยู่ส่วนชื้นแล้วกินพวกผักผลไม้ครับ กินกล้วยแครอท
แล้วตัวเขาจะใหญ่เท่าไหร่อะคะ
อ๋อใหญ่ถ้าเป็นแล้วแต่สายพันธุ์ครับผมถ้าเป็นพันธุ์ตากลมยักษ์เป็นพันธุ์ในนี้ก็ไซส์โตเต็มที่ประมาณลูกเทนนิสถึงไซส์เตารีดเลยครับผม
หนึ่ง อันนี้คืออะไรลิงอะไรนะคะ
ดู
Bush baby
เขาเกาะ
ทำไมแต่งตัวจัดจังเลยคะ
ตัวแม่เขารู้ป่ะ น่ารัก
กินอะไรเป็นอาหารคะ
แมลงเป็นหลักแล้วก็ผลไม้เสริม
คนละตัวอ่ะ
ไม่มา
ไม่มาเขาชอบจันจิ
ก็หนูประหลาด แรงเหมือนที่ว้ายลูกอย่ากระโดดไกลขนาดนั้นตัวก็เลย อยากเลี้ยงนกฮูกจังเลย
จับนี้ได้เลย
นกฮูกชื่ออะไรคะคนนี้
ตัวนี้ชื่อนกปุ๊บปิ๊บค่ะ
ปิ๊บ
ปุ๊บปิ๊บ
ปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บกี่ขวบคะ
นกปุ๊บปิ๊บ6 ขวบแล้วค่ะ พวกนกนักล่านี่จะทานเป็นพวกลูกเจี๊ยบแช่แข็งหนูแช่แข็งชื่อว่านกนักล่าแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พฤติกรรมก้าวร้าวโหดร้ายนะคะ พวกนี้ถ้าไม่ได้สอนให้เขาจับอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่จับ อย่างปุ๊บปิ๊บเนี่ยไม่รู้จักเลย อะไรคือเหยื่อใช่เขาจะรู้จักแค่ของอาหารฟรีที่เราเอาให้เขาอย่างเดียว
ถ้าเลี้ยงนกฮูกนี่ต้องอยู่ยังไงอะคะ
สำหรับนกนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องมีการปรับตัวเขาก่อน เราอาจจะอยู่ไม่ต้องแอร์ก็ได้แค่ขอมีพัดลมเปิดให้เขา
Bearded dragon ปะ Bearded dragon เป็นโอ่งนี่เป็น bearded dragon ที่บึบบับที่สุดซนมากซนมากซนมากเอาตุ๊กตามาได้ไหม meerkat นะคะสามารถถ้าเลี้ยงดีๆอยู่ได้ถึง 20 ปีเลยทีเดียว นิสัยเขาก็จะเหมือนหมาแหละแต่ก็จะไวกว่า
ใช่ค่ะจะเทียบก็เป็นไซบีเรียค่ะ
แต่เขาเชื่องนะเอ้ยเอาอ่ะเอาไหม เอาเปล่า ให้ การเลี้ยงตัวอ้นเลี้ยงไงอะคะ
ก็อยู่แบบตู้แบบนี้เลยครับ ให้อาหารเป็น ไม้ไผ่ข้าวโพดมันอ้อยครับ
เราเลี้ยงเหมือนหนูทั่วๆไปเลยไหมคะ
คล้ายๆครับแต่จะไม่มีถ้วยน้ำให้แล้วก็ที่เขาก็จะไม่เหม็นครับ
อ๋อทำไมไม่มีถ้วยน้ำให้อะ
เพราะเขากินน้ำจากไอ้พวกไผ่อ้อยแล้วก็ข้าวโพด
อ๋อแล้วนี่เขาจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
ตื่นเต้นเลย
ไม่กลัว
โทษนะครับ
อุ้ยอุ้ยคอปวดคอโอ๊ยคอของฉันคอของฉันอย่ารัดคอฉันก็พออย่า บีบหน้า อาเจเมียวงอ
แม่เบี้ย นางพญา
กิโลคะเนี่ย
เกือบ40ครับ
โอ้โหคุณพี่ช่วยหนูหน่อยหนูจะเป็นลม
หนักใช่ไหมครับ
หนักค่ะ โอ้โหอะแล้วพันขา แบบบริตนีย์สเปียร์สุดๆ นี่พันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นงูเหลือมครับผม
งูเหลือมงูเหลือมบ้านเราหูหนักมาก
พัฒนาลวดลายและสี
แล้วนี่ให้กินไก่ใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็เป็นไก่ไข่แบบไซส์ปลดครับ 2 เดือนครั้งครับ แต่จะให้ประมาณ 3-4 ตัว
โอ้โห ถ้าใครปวดคอบ่าไหล่นะคะ ไม่ควรเลี้ยงงู เพราะเขาหนักมาก
ลายสวยไหม
ลายสวยมากเลยค่ะ เป็นบริตนีย์สเปียร์เหรอ มา ชิเน่ น่ารักค่ะ
น่ารักอะไรน่ารัก
อันนี้เหมือนของเล่นที่แบบที่เป็นกล่องสุ่มของญี่ปุ่นนะจะหน้าตาอย่างเงี้ยอุ้ย อันนี้คืออะไรคะ
African Fat-tail ค่ะตุ๊กแกหางอ้วนแอฟริกา
อ๋อ อันนี้เขาอยู่ได้นานขนาดไหนอะคะ
10 ถึง 15 ปีได้
โอ้ให้อยู่ แล้วเขาจะไซส์ขนาดไหนนะคะ
จริงๆ ตอนนี้คือโตเต็มวัยแล้วแต่จะ
นี่คือโตเต็มวัยแล้วเหรอคะ
แต่จะออกตัวกับหางได้อีก
ออกข้าง
ใช่ค่ะ
จะพองขึ้น
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ อันนี้น่ารัก เขาผิวเหมือนกำมะหยี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเย็นๆ แบบนี้เขากินอะไรอะคะ
สดิ้งแช่ค่ะ
สดิ้งแช่คืออะไรอะคะ
คือจิ้งหรีด
โอ้ยเขาก็น่ารักนะ
ไม่ต้องตกไฟด้วย
ควรมีน้ำไหมคะ
เปิดพัดลมไว้ให้เขาก็ได้
ก็คือยังไงก็ต้องมีอากาศถ่ายเทแหละ
ใช่ค่ะ
สัตว์ทุกชนิดมันต้องมีลมอะไรอย่างเงี้ย มีถ้วยน้ำมีลมอะไรอย่างเงี้ยให้เขา
สิ่งจำเป็นก็คือถ้วยน้ำไฮบ็อก
หนึ่งสองสามไป สองคนนี้คือใครคะพี่บก
แมสคอตของเพชรมาร์ทค่ะ
มีน้องแมวกับน้องหมามีชื่อไหมคะ
Yellow อันนี้
น้องเกร
น้องเกร
ตั้งชื่อใช่ไหม ตั้งชื่อเลย เจ้าของจะทำอะไรก็ได้
ได้ตัวนี้เต้นกลับหัวได้ด้วยนะ
เต้นกลับหัวได้ด้วยเหรอคะ
จริง
เต้นยังไงกลับหัว น้องเยลโล่น้องเจนะคะบ๊ายบาย ก็นอกจากจะมีสินค้าขายมีสัตว์เลี้ยงมาขายนะคะ ยังมีโรงพยาบาลมาเปิด
ใช่
เพื่อตรวจสุขภาพเบื้องต้นด้วย
ตรวจหูตรวจไรในหู แล้วก็ฉีดวัคซีนสุนัขบ้าฟรีจ้ะ
น้องหมาชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อโมโม่ครับ
โมโม่1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
หมายถึงความซนหรือเปล่าฮะหรือ
แล้วแต่เราจะคิด
ให้8แล้วกัน
ไอ้ทำไมเราไม่เต็มอ่ะ
อีก2คะแนนนี้
ความซน
ความซนใช่
เหนื่อยคิดถูกไหมที่เอาคอกี้มา
ก็ยังคิดถูกนิดนึงครับ
ก็คิดถูกอยู่ครับ เร็ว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 น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อต้องเตค่ะ
1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
10ค่ะ
ทำไม
เลี้ยงง่ายค่ะ
ง่ายน่ารักไหมแต่นิ่งมากลูกเหมือนหมาโตเลย น้องหมาชื่ออะไรคะ
ชูก้าค่ะ
1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
10
ทำไม
น่ารักค่ะแต่ว่าซนอยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
ข้าวปุ้น1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
ให้10ค่ะ น้องไม่ดื้อค่ะ น้องเลี้ยงง่ายค่ะ
น้องแมวชื่ออะไรคะ
ดีเลยค่ะ
ให้ดีเลยกี่คะแนน
ให้8ค่ะ เพราะว่าชอบรื้อของในห้องค่ะมาแลกคูณค่ะออกมาข้างนอกก็ friendly อยู่ค่ะแบบไม่ค่อยไม่ขู่ใครเลย แต่โดนคนอื่นขู่กลัว
ก้าวไกลไปอีกขั้นกับงาน Pet Fair Southeast Asia 2024 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ซึ่งภายในงานนี้เป็นการแสดงสินค้าสำหรับอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง เพื่อการเจรจาธุรกิจแบบครบวงจร ที่พบกับผู้ประกอบการจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทย และจากต่างประเทศทั่วโลก เพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจ ซึ่งในปีนี้ Jerhigh และจินนี่ ได้นำอาหารและขนมสัตว์เลี้ยง จากกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับ Human Grade มาจัดแสดงในมหกรรมนวัตกรรมสัตว์เลี้ยงระดับภูมิภาคนี้ด้วย และไฮไลท์ในครั้งนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ Jerhigh Insect Protein ขนมโปรตีนจากแมลงคุณภาพสูง ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุไม่เติมเกลือ ไม่ใส่สารถนอมอาหารทุกชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องสุนัขควบคู่ไปกับแนวคิดด้านความยั่งยืน โดยการบรรจุในซองพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ 100%เป็นทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงที่รักของทุกคน
ครับและในงานวันนี้นะครับเป็นงาน Pet Fair Asia นะครับเป็นงานที่ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าคู่ค้าจากหลายประเทศนะครับเข้ามาเจรจาธุรกิจร่วมกัน และสิ่งสำคัญนะครับวันนี้นะครับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับ 3 ของโลก สามารถส่งออกไปได้ 33 ประเทศทั่วโลกนะครับโดยวันนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Jerhigh Stick นะครับเป็น Jerhigh ขนมนะครับที่ทำมาจากโปรตีนจากแมลง เราใช้โปรตีนจากแมลงเนี่ยเราใช้ food waste ซึ่งเราช่วยเกษตรกรนะครับโดยการนำให้เกษตรกรนะครับ เลี้ยงแมลงขึ้นนะครับมีรายได้ แล้วเราก็นำแมลงนั้นมาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับมีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็มี amino acid สูงนะเป็นประโยชน์ที่ดีทำให้มีสุขภาพที่ดีของสุนัขนะครับและที่สำคัญนะครับ packaging ของเรานะครับสามารถรีไซเคิลได้ 100%ครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ได้ทางรายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ
ที่เพชรมาร์ทเนี่ยตัวไหนของ Jerhigh ขายดีที่สุดอะคะ
เป็นขนมรสมิลกี้
Milky เนาะ Milky Stick ต้องเป็นหน้ามัลทีสอย่างนี้เลยนะคะ Jerhigh Stick รส
ใช่
Chicken Milky นี่จะขายดีที่สุดในเพชรมาร์ทเนาะ
นอกจากนั้นลูกเม็ดนุ่ม
เป็นนุ่มอร่อยเคี้ยวง่าย Meat as Meal Holistic นะคะ
ใช่ ใช่ตัวนี้
จะมีแบบซอง มีแบบซองสำหรับพกพาแบบนี้ด้วยค่ะ
ใช่ตัวนี้ยังมีพกพา ไม่ใช่แค่ขนมอย่างเดียวมีอาหารด้วย
เนี่ย
เม็ดนุ่มทานง่ายค่ะ
ทานง่ายใช่แล้วก็มี Jerhigh More Breeder เนอะตัวที่แบบว่า
ใช่
เรากำลังผลักดัน
นอกจากหมายังมีแมวอีก
มีแมวเนอะมีในส่วนของจินนี่
ใช่ไหม มีแมว ใช่
จินนี่ปลาทูน่าเกรวี่นะ
ใช่แบบเปียก่
ตางๆ ในรสต่างๆนะคะ
จ้ะ
มี soft chicken slice ด้วยนะคะ แล้วก็จินนี่ stick ก็มีเหมือนกัน
ใช่ขนมน้องแมว
อันไหนขายดีสุดคะถ้าเป็นจินนี่
ใช่จินนี่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเขาจ้ะ
เพาเนอะจินนี่พอลก็จะขาย
จ้ะ จ้ะ
เพราะน้องแมวชอบ
จ้ะดี ชอบชอบ
ก็จะเป็นจินนี่พอลแบบนี้นะคะ เนื้อเน้นๆ คนก็มีแบบอาหาร wellness แบบสุขภาพแล้ว น้องหมาก็มีเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ
ใช่
ทาง Jerhigh ก็มี Jerhigh wellness ด้วย
มีแต่รูปตัวนี้ขายหมด
ขายหมดเนอะเพราะว่าพอเป็น wellness ปุ๊บคนก็หยิบเลย
ขายดี
แล้วมีอีกตัวหนึ่งเป็นแบบในส่วนของ postbiotic ค่ะ
ใช่
เป็น Meat Mellow Bite โอ้ยมีใหม่อีกเหรอ ใช่ตัวใหม่ล่าสุดเลย มีตัวใหม่ล่าสุดด้วยทำจากแมลง
โปรตีนจากแมลง
Jerhigh Insect Protein Coconut and Chamomile นะคะ โอ้โห จริงๆก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเนอะของโปร่ตีนที่ให้สัตว์เลี้ยงก็จะใช้ในส่วนของแมลง
ใช เพราะตอนนี้จริงโปรตีนจากแมลงก็ตอนนี้กำลังมาเทรนด์กำลังมาใช่
จะเป็นตัวนี้ ใช่กำลังมา ใช่ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่า snack แบบนี้นะคะกำลัง่มาเลย
ใช
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ โอ้ยหอมเป็นกลิ่นแมลงเลยค่ะ ใครเคยกินแบบแมลงต่างๆอ่ะ
ไหนดูดิ อืม
เป็นอย่างนี้เลย ค่ะเราเดินรอบงานแล้วให้พี่โป่งนอกจากฝากงานนี้แล้วฝากเพชรมาร์ททุกสาขาในเชียงใหม่ดีกว่าค่ะ
สาขาราชพฤกษ์สาขาหางดงค่ะสาขาสันกำแพงสาขาแม่ริมมีแม่โจ้ขาเข้าขาออกค่ะแล้วก็สาขาลำพูนแล้วก็สาขา ตรงไหนนะเดี๋ยวนะแยกหลุยแยกหลุยแยกหลุยค่ะค่ะ
เยอะไงมี 10 สาขา
เยอะเยอะ นึกจำไม่ได้แล้วก็มี
แล้วบอกเลยนะคะ แต่ละช็อปก็คือใหญ่พอๆกับฮอนี้เลย
สันผักหวานอีกที่หนึ่ง ใช่
ไปช้อปปิ้งกันได้ร้ ราคาโปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอน เจอกันงานเพชรมาร์ทครั้งหน้านะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะจันจีมาหาทุกปีเลย
ทุกปีเลยเดี๋ยวมาหาอีกนะคะพี่ น้องชื่ออะไรคะ
กำปอง
กำปอง1 ถึง 10ให้กี่คะแนน
10เลยค่ะ
ให้ 10เลยทำไม
ดื้อดื้อมาก
อะไรที่ทำให้เรารักเขา
เขาน่ารักแล้วก็เรานอนกับเขาทุกคืน
หล่อแล้วติด
ชอบมุดมุด
ลูกชื่ออะไรคะ
นโมค่ะ
น้โมน้โม1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
10 คะแนนเลยค่ะ
ทำไม
ความซนนะคะ
ความสนเพื่อนชื่ออะไรคะ
ลักกี้ค่ะ
ลักกี้1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
11 ค่ะ
11เลยเพราะความซน
ซนมากใช่
แต่เขาน่ารักนะ
ใช่
ดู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 เอาไปเลย12คะแนน ชื่ออะไรคะน้องแมว
ชื่อแพนเตอร์ครับ
10คะแนนให้กี่คะแนน
ให้เต็มไปเลย มันน่ารักครับ คือนิสัยของสฟิงค์อะมันขี้อ้อน ก็คือขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแบบมาถูมาคอเคลียร์มาอะไรอย่างเงี้ย
น้องแมวชื่ออะไรคะ
ชื่อแอบบี้
1 ถึง 10คะแนนให้กี่คะแนน
ให้10เลยค่ะ
ละ
ขี้อ้อนมากเลยค่ะ กินง่ายแล้วก็ขี้เล่นด้วยค่ะ ติดคนค่ะ
ดูสิเขาง่วงนอนเขาอยากกลับบ้าน
น้องชื่ออะไรคะ
โคนี่ครับผม
1 ถึง 10ให้กี่คะแนนคะ
10เลยครับ น้องน่ารักมากครับ
ถ้าน้องไม่ได้เป็นแมวค่ะ อยากให้น้องเป็นอะไรคะ
อยากให้เป็นน้องชายครับผมเล่นด้วยกันได้
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อว่ากิว
1 ถึง 10ให้น้องกี่คะแนนคะ
10เลยก็ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
มันเชื่อฟังดีครับ มันน่ารักดีครับ
สมมุติว่าน้องไม่ได้เป็นแมวอยากให้น้องเป็นอะไรคะ
เป็นแมวนี่แหละครับ น่ารักสุดแล้วครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ลีออนครับ
1 ถึง 10ให้น้องกี่คะแนนคะ
ให้101ครับ
เขาไม่ได้เป็นสุนัขอะค่ะ อยากให้เขาเป็นอะไร
ก็เหมือนลูกชายแล้วครับ เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ